โลกธรรม8ครับว่าโลกธรรม8คืออะไรครับพระอาจารย์ครับ
โลกธรรม8ก็คือความเป็นปกติธรรมดาของโลกที่มันจะต้องเป็นแบบนี้แบ่งเป็น2ฝ่ายฝ่ายที่เรียกว่าอิทธารมณ์กับอนิฏฐารมณ์อิทธารมณ์คืออารมณ์ที่เป็นที่ชอบใจน่าปรารถนาน่าพึงพอใจอนิฏฐารมณ์คืออารมณ์อันที่ไม่น่าชอบใจไม่น่าพึงปรารถนาไม่น่าพอใจมีอยู่8ขั้ว4คู่8อย่าง ก็คือ1มีลาภ2เสื่อมลาภมีลาภเนี่ยเป็นอิทธารมณ์คือสิ่งที่ทุกคนน่าชอบใจเสื่อมลาภก็ไม่ชอบแล้วอะไรที่ได้มาแล้วอยากให้หายไปมันก็ไม่อยากให้หายไปเลยอะไรเงี้ยถ้ามันจะหายไปก็ควบคุมไม่ได้มันก็มีแล้วก็เสื่อมไปแต่มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทาเป็นเรื่องปกติก็เรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกที่ต้องเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าโลกธรรม
แล้วเราจะได้เรียนรู้หรือประโยชน์อะไรจากโลกธรรม8ครับ
ตัวได้เรียนรู้มากเมื่อเราได้รับโลกธรรมแบบนี้กระทบกับชีวิตเราเนี่ย เราต้องรับการกระทบแน่นอนบางอย่างได้มาบางอย่างมันเสียไปเราเคยเจออยู่แล้วในชีวิตของเรามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ ไม่ใช่เราก็เห็นคนอื่นเขาเป็นแบบนั้นอยู่ใช่ไหมล่ะมีสุขมีทุกข์เห็นไหมล่ะวันหนึ่งเราก็ไม่ได้สุขอยู่ตลอดไปแล้วก็มีสุขมีทุกข์ปะปนกันไปอย่างเงี้ย มีสรรเสริญมีนินทาตอนนี้ก็มีคนนั่งนินทาเราอยู่เราอาจจะมีทุกตัวก็ได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องมีคนสรรเสริญเราเสมอนี่คือธรรมชาติ ของโลกเขาเรียกว่าเป็นของเก่าประจำโลกไม่ใช่เพิ่งจะเคยมีมาตรงนี้มันจะทำช่วยให้เราได้เข้าใจโลกมากขึ้นว่าอ๋อมันเป็นของมันอย่างนี้แหละพอเข้าใจว่าโลกของมันเป็นอย่างนี้แหละก็ไม่ยึดถือเอาสิ่งที่ได้มาหรือเสียไปมาเป็นสาระของชีวิตได้มาก็ถือว่าเป็นส่วนที่เราจะใช้ประโยชน์ของมันและที่ได้มานั้นเต็มที่ถ้าเสียไปก็ไม่เศร้าโศกเสียใจคร่ำครวญร้องไห้พร่ำบ่นถึงอย่างเงี้ยว่าทำไมต้องเสียไปทำไมมาเกิดกับเราทำไมเราจะต้อง เป็นแบบนี้คนอื่นทำไมไม่เป็นก็พร่ำเพอไปอย่างเงี้ย เราก็จะเข้าใจโลกอย่างเงี้ยตามความจริงอ๋อมันเป็นของมันอย่างเงี้ย ชีวิตเราจึงไม่ขึ้นตรงกับโลกโลกจะเจริญโลกก็เจริญไป โลกจะเสื่อมก็เสื่อมไปอย่างเงี้ย แต่เราเนี่ยโลกเจริญเราก็อยู่ของเราที่เราเข้าใจโลกเนี่ยโลกจะเสื่อมเราก็ไม่เสื่อมไปตามโลกเราก็จะเข้าใจโลกอ๋อมันเสื่อมอย่างนี้นี่เองเวลาเสื่อมมันเกิดขึ้นอย่างนี้นี่เอง